จัดให้อีกแล้วนะครับสำหรับสาวก ISUZU DMAX นะครับคันที่ FC เห็นนะครับ คือ ISUZU DMAX นะครับ 3.0 นะครับ Z Prestige ตัวท็อปเบาะไฟฟ้า 3.0 เกียร์ออโต้สีขาวมุกนะครับคันนี้ต้องบอกว่าสวยจัดจัดสวยจัดจัดสำหรับใครที่รอกระบะ 4 ประตู Highlander เกียร์ออโต้อยู่ นะครับเป็นตัว Z Prestige เกียร์ออโต้ แอร์ออโต้นะครับจออัปเกรดเป็น Android ให้แล้วนะครับเชื่อมต่อบลูทูธ USB นะครับแล้วก็ YouTube ได้สบายๆนะครับต้องบอกว่ารถตัวนี้นะการันตีโครงสร้างเลยไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับตัวรถได้เป็นสีขาวมุก นะครับแล้วก็เป็นรุ่นท็อปด้วยนะเป็นตัว Z Prestige มันก็จะมีกล้องมองหลังนะครับแล้วก็โลโก้แบบนี้ นะครับเป็นตัว VGS Turbo นะครับสวัสดีครับสวัสดีที่ทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมเนทอโต้นะครับ วันนี้ผมมี ISUZU DMAX เข้ามาใหม่นะครับเป็น 4 ประตู Highlander นะครับเป็นตัวสูงนะเป็นเครื่องยนต์ 3.0 เกียร์ออโต้นะครับผมบอกเลยท็อปสวยๆคันนี้ นะครับชื่อรุ่นเต็มๆนะครับคือ ISUZU DMAX นะครับ 3.0 Z Prestige ปี 2015 นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 130,000นะครับคันนี้ขายราคาสุดประหยัดเลยนะครับ 555,000 บาท นะครับราคา 555 นะครับ 555,000 บาท ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ 3,000 นะครับเบาะไฟฟ้า นะครับแล้วก็เป็นจอ Android อัปเกรดนะครับเป็นตุ้น Z Prestige นะครับเลขไมล์ 130,000ได้เป็นเกียร์ออโต้นะซึ่งคุ้มมากๆนะครับได้เครื่องยนต์ 3.0 นะครับได้เกียร์อัตโนมัตินะครับกุญแจ Smart Keyless ปุ่ม Push Start เบาะไฟฟ้านะครับใครหาอยู่นะครับกับ ISUZU DMAX HILANDER 4 ประตูตัวสูงเกียร์ออโต้นะครับไม่มีผิดหวังแน่นอน นะครับนะไฟหน้าดวงหลักเป็นโปรเจคเตอร์นะครับตัวนี้เขาเรียก All New เนาะปี 15 นะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อม Daytime Running Light นะครับ แล้วก็ไฟสูงนะครับเป็นหลอดไส้ นะครับ นี่รถเดิมๆสวยๆนะสีขาวมุกนะครับไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับเป็นแบบ LED นะครับเป็นแบบ LED นะจริงๆหน้าโฉมเนี้ยมันจะเป็นหน้าตั้งแต่ปี รู้สึกจะเป็นปีช่วง 14-15 นะครับไฟ daytime ข้างล่างจะเป็นแบบนี้นะคันนี้ก็โป่งล้อ wide body หน้าหลังเดิมหมดเลยนะครับ นะสีสวยๆนะสีขาวมุกนะครับอันนี้ก็ต้องแจ้งตรงอาจจะมีเก็บงานมาบ้างแล้วนะครับ นะตัวรถเป็นสีขาวมุกนะครับรถสวยๆเดิมๆ นะครับมาพร้อมล้อแม็กเลนโซ่นะครับคือคันนี้ราคา 550,000 ผมบอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะครับได้เป็นเครื่องยนต์ 3,000 นะ4 ประตูเกียร์ออโต้ นะครับตัวสูงนะเป็นรุ่น Z Prestige นะครับมีกล้องถอยหลังมีอะไรให้เรียบร้อย นะครับดิสเบรกคู่หน้านะครับ แล้วก็ครอบคาลิปเปอร์เป็น Cosmic นะครับฝาปิดดุมก็เป็น Cosmic นะครับรถสวยๆนะคันนี้นะยาง Bridgestone นะครับดูเลอร์นะยางต้องเปลี่ยนใหม่เนาะยางนะครับเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามานะครับ คันนี้ด้านลงด้านล่างนะครับโช้คอัพอะไรต่างๆนะพ่นกันสนิมอย่างดี นะครับอันนี้เป็นรถเจ้าของเดิมผ่อนไม่ไหวนะครับผม เนาะดูจากสำเนาเมื่อสักครู่เป็นรถเจ้าของเดิมผ่อนไม่ไหวนะครับบริษัทก็ประมูลเข้ามานะเป็น4ประตู Highlander นะครับตัวสูงนะรถสวยๆเลย นะครับถ้าใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อเข้ามานะครับที่เบอร์ 062-640-776 นะครับ7776นะโอ้ยลิ้นรัวนะช่วงนี้พักผ่อนน้อยนะครับแล้วก็พอเป็น Highlander เนี่ยมันจะมีกาบบันไดด้านข้างนะครับแล้วก็คันนี้ติดฟิล์มให้ใหม่นะเบอร์ 80 นะครับที่ยังไม่มีคือกันสาดนะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะภายในสีดำ รถสวยๆนะครับ ด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับล้อเป็นเลนโซ่เหมือนกันนะฝาปิดดูเป็นคอสมิก นะครับคัสซีเดิมๆไม่มีผ่าไม่มีเว้านะครับพ่นกันสนิมให้หมดแล้วเหมือนเดิม นะครับนี่พ่นกันสนิมให้หมดเลย นะครับรถเนียนๆสวยๆนะท่อเดิมนะครับ ล้อยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นนี่นะครับเนียนๆแหละถ้าใครอยากได้ก็ คุ้มอ่ะคันนี้ นะดูสีนะครับ สวยมากเนาะเป็น ISUZU DMAX นะเป็นเครื่องยนต์ 3.0 Z Prestige นะครับตัวนี้เป็นปี 15 นะเป็นตัวเทอร์โบไฟฟ้านะครับเป็นตัว VGS Turbo อยู่นะครับ ผมบอกเลยว่าอัตราเร่งอย่างดี ตัวที่เป็นเกียร์ออโต้นะมันเหมาะมากกับตัวเครื่องยนต์กับตัวเทอร์โบที่เป็น VGS นะครับเพราะว่าเทอร์โบมันจะทำงานเปิดตลอดตามรอบนะครับไม่ต้องรอรอบเนาะ นะครับมันเหมาะกับเกียร์ออโต้ซึ่งมันจะไม่กินแรงเครื่อง นะครับแล้วก็ช่วยประหยัดน้ำมันไฟท้ายนะครับเป็น LED เม็ดบนนะครับไฟเลี้ยวไฟถอยเป็นหลอดไส้โลโก้ ISUZU DMAX อยู่ครบ นะครับมือเปิดด้านหลังเป็นโครเมียมนะครับมีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยเลยนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นโลโก้ Z p e t นะครับ DDI VGS Turbo นะครับที่ผมอธิบายเมื่อกี้ก็คือตัว VGS Turbo นะครับเป็นเทอร์โบไฟฟ้ามันจะเหมือนตัว VN Turbo ที่เป็นเทอร์โบแปรผันนะครับระบบการทำงานคล้ายๆกัน นะครับก็จะเปิด ตามรอบทุกเกียร์ นะเราไม่จำเป็นต้องลากรอบให้มันสูงนะเพื่อให้เทอร์โบมันเปิดอันนี้เทอร์โบมันเปิดตลอดนะครับ ชุดช่วงล่างนะครับเดิมๆแห้งๆแบบนี้เลยนะพ่นกันสนิมมานะรถแบบเนียนกริบ นะครับสวยมากนะครับสำหรับใครที่เป็นสาวก ISUZU DMAX นะครับที่อยู่ใน channel นะก็ รถ ISUZU DMAX ค่อนข้าง มีเข้ามาเรื่อยๆเนาะถ้าใครกำลังรออยู่นะครับหลังๆผมก็ลงรถค้าๆกันไปพอสมควรนะครับโครงสร้างด้านท้ายนะครับเป็นอาร์คเดิมนะครับรอยต่อเดิมหมด นะครับรถคันนี้ถือว่าสมบูรณ์ 100% เลยนะเมื่อสักครู่ขับมาก็โอเคนะครับรถขับดีขับนิ่งเกียร์เข้าดีไม่มีกระตุกนะครับนิ่มๆนะครับแล้วเป็นเครื่อง 3,000 ผมบอกเลยว่าเอาอยู่แน่นอนนะครับจะเดินทางไกลทางใกล้นะครับเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะครับอย่างนี้เลยนะครับรถสวยคุณภาพจัดเต็มนะครับที่นี่เลยทอโต้นะครับคันนี้ผมบอกเลยว่า ไม่มีที่ติจริงๆนะสำหรับใครที่สนใจเนาะตัวรถนะครับ ISUZU DMAX 4 ประตู Highlander นะครับคันนี้เหมาะแก่การใช้งานมากๆเพราะว่าเลขไมล์เพียง130,000เลขไมล์เพียง130,000แล้วได้เป็นตัวท็อปเนี่ย ได้เป็นตัวท็อป 3.0 Z Prestige นะครับ ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะแล้วก็มีลาย นะครับ เบาะไม่มีฉีกขาดเลยนะครับ นะรถเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะครับเนี่ยรถสวยๆ นะครับเนียนๆหลังคาสะอาดนะครับ นะตัวนี้เป็นปี 2015 ด้วยนะครับ ปีกำลังดีราคากำลังสวยเลย นะ ISUZU DMAX 3.0 Z Prestige นะครับเกียร์ออโต้ นะครับปี 2015 ราคาเสนอขาย 555,000 บาทนะครับ 555,000 บาทนะครับ ดู ตะคงตะเข็บนะเป็นองค์เม็ดอาร์ค นะครับ สวยๆนะครับเนียนๆแบบนี้นะครับ คันนี้คือ D-Max 4 ประตู นะครับ ผมบอกเลยรถคุณภาพจัดเต็มแน่นอนเนาะใครที่เป็นสาวกนะครับ แล้วก็เป็น FC ใน channel ของผมที่ ชอบตัว D-Max นะคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ได้เป็นสีขาวมุก มือเปิดเป็น keyless นะเป็น smart keyless นะครับ4ประตูจุดสังเกตก็คือซอก B ซอกตรงเนี้ยลูกดูก็ตามหัวน็อตอีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้เดิมๆนะครับรถสวยๆ ได้เป็นเบาะไฟฟ้าคนขับนะครับ รุ่นที่เป็น Z p e t จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับพวงมาลัยเป็น multifunction ปุ่ม push start นะครับ ตัวนี้เป็นปี 2015 นะแต่ยังไม่มีตัวล็อกความเร็วมาให้ นะครับ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้า 4 บาน ออโต้บานคนขับ นะครับ รถสวยเดิมมากนะครับนี่ นะ รถตามปีแล้วรถปี 15 นะครับ รถสวยๆ เนียนๆ นะครับ ซอกกงซอกแก้มก็หัวน็อตเดิมๆ แบบนี้ นะครับ อันนี้กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ แล้วมีตัว traction control นะครับ การลื่นไถลเปิดปิดไฟหน้าพวงมาลัยหนัง 3 ก้านนะครับ อันนี้หนังแท้เดิมโรงงานเลยนะครับ รถสวยจริงๆแหละนะ ปี 15 นะครับ ก็จะได้ตัวที่เป็นหน้าจอจริงๆ เป็นหน้าจอ Navi นะครับ อันนี้อัปเกรดเป็นจอ Android ให้ใหม่นะครับ ก็เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ดู YouTube USB อะไรได้หมด นะครับ แล้วก็ตัว เนี่ย ระบบแอร์เป็นระบบแอร์อัตโนมัติ
ว่าการกระทรวงมหาดไทย
นะครับ เพราะว่าตัว
พลตำรวจเอกพัชรวาท
Z p เนี่ย มันจะเป็นแอร์ออโต้นะเราขึ้นมาเรากดเลยเลย นะแอร์ก็จะทำงานนะครับปุ่ม Push Start อยู่ตรงนี้ นะครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับกับเครื่องยนต์ 3,000 ผมบอกเลยว่าเหลือๆ คือถ้าใช้ใครใช้รถกระบะเกียร์ออโต้อะผมก็อยากแนะนำให้ใช้เครื่องยนต์หนักๆนิดนึง นะถ้า 1.9 เนี่ย เข้าใจว่าเครื่องไปแต่เกียร์มันจะไม่ไหวนะครับ นะอันนี้ก็คือแนะนำนะจากประสบการณ์ทั้งลูกค้ามาเล่าสู่กันฟังแล้วก็ นะครับเรื่องการใช้งานนะถ้าจะใช้เกียร์ออโต้ก็ดูเป็นเครื่อง 3,000 ดีกว่า นะครับถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาก็ 1.9 ได้ 3,000 ก็ได้ 2,500 ก็ดี นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 131,300 นะครับรถสวยๆนะครับรถเดิมๆแบบนี้นะครับคันนี้คือ ISUZU DMAX นะครับ 3.0 Z Prestige นะครับปี 2015 นะครับผมบอกเลยว่าพลาดไม่ได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันเนาะว่าจะสวยจะเด็ดจะสวยขนาดไหนนะครับ จะได้ตัดสินใจกันง่าย ๆเลยนะครับ ช่วงนี้ก็จะปลายปีแล้วเนาะนะครับใครหารถไว้ใช้งานนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลย นะครับ ที่ผมเนทอโต้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น 3.0 นะรู้สึกจะเป็นตัวยูโร จะเป็นยูโร3หรือยูโร4นะครับ ฝาเครื่องมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ฝาเครื่องจะเป็นแบบนี้แล้วมันก็จะมีตัว VGS Turbo อยู่นะครับ เป็นรหัสของเขา นะครับ ฝากระโปรงนะครับ ด้านหน้านะครับ เดิมเลยนะครับ เดิมสนิทเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะครับ ซอกด้านในก็เดิมๆนะครับ แก้มข้างเดิมหมด นะครับนะรถสวยๆเนียนๆนะยังไงก็คุ้มนะคันนี้ราคา 550,000นะครับ ราคา 555,000 บาท นะครับกับโครงสร้างตัวรถแบบนี้เนาะนะครับ คือหลักๆอ่ะที่ผมแจ้งไปก็คือได้เป็นเครื่องยนต์ 3,000 ได้เป็นเกียร์อัตโนมัติ นะครับ แล้วก็เลขไมล์ไม่เยอะนะ ไมล์อยู่ที่130,000รถปี 15 นะครับ ก็ถือว่าใช้งานน้อย นะครับ โครงสร้างเดิมแบบนี้เลยนะครับ คันนี้คุ้มแน่นอนนะครับ กับเม็ดเงินเนาะฟรีดาวน์จัดเต็มเหมือนเดิมนะครับสำหรับตัว รถกระบะ อีซูซุเนาะเพราะว่ายอดจัดทะลุทะลวงอยู่แล้วนะครับ ขาย 550,000ยอดจัดราคากลางน่าจะแบบ 6-7 แสน นะครับ เพราะว่า D-Max ราคาค่อนข้างแข็งนะ เพราะว่าตัวรถเนี่ยใช้งานดีจริงๆนะครับหัวน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ สักตรงหนึ่งนะครับ เนาะถ้าใครสนใจนะครับตัว ISUZU DMAX คันนี้ นะครับ ก็ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับคันนี้ ISUZU DMAX 3.0 Z Prestige นะครับ ราคา 555,000 บาทกับผมเนทออโต้ครับ